อยู่บ้านวันนี้ได้กำไรเกือบ 2,000 บาทนะครับ เดือนนี้ผ่านมา 8 วันนะครับ ได้กำไรทั้งสิ้น 10,000 กว่าบาทนะครับนี่นะฮะ ถ้าอยากมีรายได้แบบนี้ทุกคนก็สามารถทำได้ถ้าตั้งใจเรียนรู้แล้วลงมือทำวิธีการหาเงินออนไลน์แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์ถ้าเราพูดถึงนายหน้าหลายคนก็จะนึกถึงนายหน้าขายที่ดินนะครับ การเป็นนายหน้านี้เราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองนายหน้าขายที่ดินเขาไม่ได้ซื้อที่ดินมาขาย เขาแค่เป็นตัวกลางเชื่อมต่อระหว่างคนขายที่ดินกับลูกค้ามาเจอกัน แล้วเขาก็รับค่าคอมมิชชั่น เช่นเดียวกันนะครับ การเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์แบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเป็นของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องแพ็คของ ไม่จำเป็นต้องส่งของให้ลูกค้า มีระบบจัดการให้ เราทำหน้าที่แค่สร้างยอดดาวน์โหลด หรือสร้างฐานลูกค้าให้กับแอปพลิเคชัน ก็คือเราเอาลิงก์แอปพลิเคชันไปแชร์ในโซเชียลมีเดียให้คนมาดาวน์โหลด พอมีคนโหลดแอปพลิเคชันลงโทรศัพท์มือถือของเขา เขาก็จะเป็นลูกค้าเราอัตโนมัติ ทีนี้พอเขาเป็นลูกค้าเราแล้วเนี่ยเขามีแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือแล้ว เขาก็สามารถกดช้อปปิ้งหรือสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเขา เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทันทีนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานหรือไปเที่ยว เมื่อไหร่ที่ลูกค้ากดสั่งซื้อสินค้า เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทันทีนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถกดมาดูได้ เห็นไหมออเดอร์มันจะไหลเข้ามาแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคนติดตามผมนี่ก็จะเห็นว่าผมแบ่งปันวิธีการหารายได้จากการทำคลิปสั้นด้วยนะครับ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือการหารายได้จากการเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ใครอยากเรียนรู้ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ